สวัสดีค่ะ คุณยายไล่ค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
คุณยายไรครับสวัสดีครับ
ค่ะเหมือนช่องสาวหนิงพารวย
ต้องคุณ channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณยายไล่เนาะค่ะในงวดวันที่
ครับผม
สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
เป็นคลิปแรกครับผมของคุณยายเนาะครับเนาะมื้อนี้คือได้ใส่เสื้องามแต่คุณยาย
ค่ะ
โอ้สั่นตัว
โอ้ยคือเฮ็ด
ค่ะเป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะค่ะ
ครับ
หัวมันสี่สิบหกเนาะ
ค่ะ ค่ะ คุณยายว่าคุณยายฝันคักว่าสั่น
ฝันอยู่มือนั่นเนาะฝันมาอุ้ยจะไปการไปงานอีหยังคนหลายหลายไดเป็นงานเป็นการบัดเฮือนแม่บ่ใหญ่ดอกเฮือนแม่ซ้ำแค่นี่ละเนาะ
ค่ะ
เด็กหน่อยมาจะสายไปตะหักคือสิตายนี่คนประมาณสามเดือนสี่เดือนไปตะหักยางกิจะจะมาเป็นผู้หญิงแม่มันใส่สูทให้เพียงกี่คืน
ค่ะ อืม
เขาก็หักไปแต่ละหักเนาะโอ้ลูกไผมาหาเนี่ยมาหาแล่นมาใส่ตักแม่ทั้งสองขา
ค่ะ
อืม
แม่ก็อุ้มมาแล้วสองขานี่เออเป็นการเป็นงานเด้เขาก็เบิ่งหมอหลอกหมอลำอยู่ก็ว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
บัดบัดนี้มีผู้เฒ่าพอมาขี่มานั่งนะเฮาเต็มเลยมาเบิ่งเด็กหน่อยเฮาอุ้มเด็กหน่อยอยู่นี่ผู้
อืม
อืม
เฒ่านั่นเขามาพังลำอุ้ยเงินกูคือหน่อยเถอะเนาะเฮาว่ามันสิมาหักบ่เฮาว่าขึ้นบ้านก็มาลูกไผล่ะก็ลูกข่อยนี่ล่ะเพิ่นว่าอีหนึงลูกข่อยเด็กก็เลยลูกเจ้านี่มันเป็นผู้หญิงสองคนลูกเฮามันยับออกไปสั่นนะ
ค่ะ
ครับ
บ้านเฮาอุ้มลูกเขาอยู่นะว่าแม่มันไปไสแล้วขึ้นแลนมาแนงตักเต็มของแม่ใหญ่เถอะว่า
ค่ะ
แม่เพิ่นไปฟังลำ
อืม
ลูกเพิ่นมาถิ่มให้เฮาเบิดบัดนี้
ค่ะ
เออเฮา
จักคน
สองยังว่าผู้หญิงเบิดเลยดุงเสื้อสินกระโปรงสีเกินเพอเวิร์นแขนพึ่งๆว่าตาหักคือยังเด็กหน่อยม่วนเฮาก็อุ้มมาเบิดที่มันมาเออ
ค่ะ
เฮาก็ว่าแปลว่าเฮาว่าลูกเฮานะ
อืม
บัดอีนายนึงมันว่าลูกข่อยลูกลูกข่อยไม่ใหญ่มันว่า
ค่ะ
มันมานั่งนำกันกับลูกเฮาอืมเฮาก็อุ้มเอาเบิดนะบัดนี้ตำเอ็ดอุ้มแต่เด็กหน่อยได้จ้ามาจะใส่มานั่งแค่น้ำเบิดยังวะผู้เฒ่าบ่โอมานั่งแค่น้ำเฮา
อืม โอ้
ตอนนั้นเป็นหมอลำมีงานมีการนะมันบ่ไกลคือซ้ำซ้ำกองทุนนี่ซ้ำศาลานี่เฮาก็นั่งอยู่สิเด็กหน่อยมันแลนมาจังจะจังจะจังจะขึ้นมาหาเฮาว่าเฮาก็อุ้มมาเลยแล้วมันตะหักเนาะ
ครับ
อืม
มันตะหักมันบ่ทันปากเป็นดอก
ค่ะ
อุ้มจะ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 หักอุ้มมาเบิดโอ้ยจะไม่ลูกไผลูกไผน้องมานั่งกูนี่เฮาว่าเฮาเว้านะ
ค่ะ
บัดแม่มันดอนมาแม่มันฟังลำอยู่พุ่นว่าเออลูกข่อยเป็นไงพุ่นว่า
ครับ
อืม
แต่ตัวนี้ลูกเฮา
อืม
ค่ะ
ตัวนี้ลูกอีนั่นมันมาอยู่น้ำลูกเฮา
ลูกเขาเจ้ามาอยู่นำลูกของคุณยาย
เออมันทอกัน
อืม ค่ะ
มันเป็นผู้หญิงเบิด
บ้านจักคนบ้านทั้งเบิด
ก็สองคนละเนาะ
ครับ
ลูกเขาเจ้าคนหนึ่งของคุณยายคนหนึ่งบ่
เออ
มานั่งนำกัน
มานั่งนี่แม่ได้จับเอาเลยนี่สองขามันเลยมาพร้อมกันนี่
อืม
แม่อุ้มสตักแม่ก็นั่งอยู่สี่ล่ะ
ครับ
แม่ก็ส่วนเอาทั้งนี้ส่วนเอาทั้งนี้มันขึ้นมาเบิดทุกคนเด้มันขึ้นมาหาแม่นี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่ก็ส่วนเอาแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ที่สำคัญเนาะครับคุณแม่ที่สำคัญคือเด็กหน่อยสองคนมานั่งอยู่ทั้งตักคุณแม่ครับ
นั่นล่ะ อ๋อสิบเอ็ดบ่
อืม
จะเป็นลูกไผก็บ่เป็นหยังเนาะครับคุณแม่แต่ว่าที่สำคัญคือเด็กหน่อยสองคน
เออเห็นบอกหันเขาก็มีหนึ่งมันก็มีหนึ่งเด้
ครับ
อืม
เด็กน้อยสองคนมานั่งอยู่ตักคุณแม่
เออ
เด็กน้อยกับเด็กน้อยไม่ยิ่ง
ผู้หญิงบัด นุ่งสีกระโปรงสีเดียวกันบัดสีขาวไล่ดอกไม้
อืม ครับ ครับ
ชื่อเขาได้สินเสือมันผุด
อืมครับ
มันจะหักคือยังหนึ่งจังหน่อยม่วน
ฝันซ้ำนี้เลยบ่ได้ไปไสเลยบัดนี้ฝัน
ปล่อยไปใส่แล้วก็หูเมือเป็นการเป็นงานเนาะ
อืมครับเป็นการเป็นงาน
นั่งกับอิดนั่งเดี๋ยวหน่อยอยู่บันจักมานั่งใส่มาโหมานั่งเฮือนนั้นไม่ใหญ่เลยม่วน
อืม
เฮือนนี่เป็นเฮือนผู้ใดล่ะคุณแม่
โอ้เป็นสมมุติว่าเป็นหมอหลอกหมอลำนี่แหละมันว่าเฮือนไม่ใหญ่นี่แหละไม่ใหญ่กับไปคือกันคนว่า
อืม ครับ ในความฝันว่าเป็นเฮือนเจ้าของ
ในความผันนั่นก็เลยแนมเข้าเจ้าว่าโอ้
ครับ
งานตัวนี้ไม่ใหญ่ก็เบิ่งเขาคือกันนี่แม่ใหญ่เบิ่งสิ
ค่ะ
เออเออหนึ่งเก้าหนึ่ง
คุณแม่จิตตีให้ตัวใด
ว้ายเรื่องมักกับแม่มักสิบเอ็ดนี่แล้ว
สิบเอ็ด เด็กน้อยสองคน
สองสองดิหนึ่งสองสองก็ได้
อืม เด็กน้อยน้ำสี่
ผู้หญิง สี่สี่หนึ่งสี่สี่ก็ได้อ้าวไปได้หลายเด้อตัวนี้ผู้หญิงผู้หญิงสองคนเด้
ครับ
มันก็สี่สี่ได้เนาะฮะ
แม่นเพราะว่าเด็กน้อยผู้หญิงน้ำสี่
หนึ่งสี่สี่ก็เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้
อืมเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ถ้าเป็นคุณแม่นี่ครับเป็นคุณแม่แก่น้ำสี่หรือน้ำเก่าสาวหนิงผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าน้ำเก่าบ่าว
ผู้เฒ่าน้ำเก่า
น้ำเก่าเก้าหนึ่งก็ได้
ทองพูนค่ะ เด็กน้อยสองคน
ครับ
สองเก้าหนึ่งก็ได้
นั่ง นั่งนั่งขา
นั่งทั้ง
นั่ง
นั่งตัก
ทั้งสองข้าง
ขา
นั่งตักทั้งนั่งตักคุณแม่ทั้งสองขา
แม่อุ้มมาเพื่อใด
นั่งขาสองข้างค่ะ
เออ
ที่ว่าเป็นสี่เก่าสี่ซะบอกคุณแม่
จักแล้วแล้วแต่แปลเอาทีละ
เด็กน้อยเลยค่ะบ่าวทองพูนเด็กน้อยค่ะ
ถ้าเด็กถ้าเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งแหละหนึ่งเก่าหนึ่ง
เด็กหน่อยมันหนึ่งอยู่แล้วทำไมเห็นบอกว่าหันมันยังมีหนึ่งอยู่
ค่ะเด็กน้อยค่ะ
ถ้าตี ถ้าตีกับตีหลายโตเนาะครับ
บ่ลงหลายโตหรอก
หรือว่าอาจจะเป็นสี่เก่าสี่หรือหนึ่งเก่าหนึ่งก็ได้
เออ
เพราะว่าเด็กหน่อยเนาะเด็กหน่อยผู้หญิง
หนึ่งซีซีก็ได้
ครับ
เอาแคนแคนค่ะบ่าวทองพูน
แต่ว่าที่สำคัญถ้าคุณแม่ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยแนวนี้
โอ้ยเฮาเฮาว่าเฮาสิได้เงินไหนนิง
อายุคุณแม่เท่าไหร่ครับ
โอ้ยหกสิบเก้าแล้ว
นั่นถามเพื่อไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยสองคนถามเพื่อไว้แต่ว่าตัวเลขนี่ก็แล้วแต่คุณแม่สิให้มาว่าเพิ่นสิตีตัวใดแต่ว่าถามเพื่อไว้สาวหนิงว่า ถ้า เอฟ ซี เพิ่น สนใจอยากฮู้เนาะครับเพราะว่าคุณแม่เพิ่นนี่ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยสองคนบ้านเลขที่ คุณแม่
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่ถามไว้ครับผมถามไว้หนึ่งสองสี่เพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้อยู่เฮือนเนาะคุณแม่เนาะฝันว่าได้นั่งอยู่เฮือน
เออ เป็นการเป็นงาน
ครับเป็นการเป็นงานพร้อม
คนหลายหลายเด้
แล้วก็คุณแม่เพิ่นก็ฝันว่าเด็กได้อุ้มเด็กน้อยสองคนนั่งเทิงตักเพิ่น
ผู้หญิงเบิด
ผู้หญิงเบิดว่าซั่น คุณแม่ให้เท่าใดฟันธง
ว้าบอกน้ำไห้นอ
ครับ
ซีซีแม่ก็มักอยู่เล็กน้อยสองคนมันเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้เลย
ครับ
เอาตัวที่คุณแม่มักอีหลีค่ะคุณแม่เจาะออกมาเลย
อ่ะคุณแม่ฟันธงมาเลย
มักแห้งในในในความคิดในความฝันนี่มั่นใจแห้งว่าซั่นเพราะว่า
ถ้าฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยจังสี่คุณแม่จะให้ตัวใด
ถ้าเอาหลายตัว
บ่เอาหลายโตหรอก
ถ้าเอาหลายตัวเอฟ
ได้บ่ได้ก็แล้วไป
ซี เพิ่น
แม่นอยู่
เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิเอาตัวใดเนาะคุณแม่ค่ะ
บ่ฮู้บ่ต้องฮู้ว่าตัวใดมันบ่สักคักเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะฟันธงคุณแม่
แต่ว่าความความมีหนึ่งมีหนึ่งอีหลีเด้อ
มักหนึ่ง
เออมักหนึ่ง
หนึ่งเท่าใดบัด
ห้วยหนึ่งสองก็ได้แล้วเฮา
หนึ่งสอง
เออ
จังใดคือว่าหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสองก็ได้
หนึ่งหนึ่งสอง
เออ เล็กน้อยมันเป็นน้ำหนึ่งสิบเอ็ดก็ได้นะ
ครับ
คันเล็กน้อยตีเป็นหนึ่งนี่เป็นซีซีนี่ซีซีแม่ก็มักได้
ซีซีก็มัก
หนึ่งซีซี
หนึ่งซีซี
เออแกนใจหนึ่งซีซีแล้วแม่เล็กน้อยก็มีมีหนึ่งเล็กน้อยสองคนมันผู้หญิงดิผู้หญิงมือน้ำสี่อยู่แล้ว
ครับ
เออ
อืม คุณแม่สิให้หนึ่งซีซีแม่นบ่
หนึ่งซีซีก่อนแล้วม้วนแล้วจะไปเอามันแปลได้หลายอย่าง
หนึ่งซีซี ค่ะ แต่มั่นใจก็คือหนึ่งซีซีเนาะ
เออ
หนึ่งซีซีค่ะ
ซีซี
ในความฝันนี่ คุณยายเนาะค่ะ หรือว่าคุณแม่หรือว่าคุณยายเอิ่นได้ทั้งสองแบบเนาะ
อืม
ค่ะ เพิ่นให้มากก็คือหนึ่งซีซีเนาะค่ะ ไปตัดเลนเอาเนาะ
ตาเล่นตัว
ค่ะ บ้านนี้หันว่ากับแก่ห้องอีกละบ่
หัวกับแก่ประกองตัวเก่าแล้วห้องยังตัวเก่าแท้อ่าคันเสียโศกเอาล่างให้แม่ห้องนี่เบิ่งเขาว่าประมาณสามทุ่มมันมันสิข่าวแม่ฟังข่าวเนาะเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดบ่มีบ่แม่ก็สอนก็เพิ่นก็บ่ห้องเนาะแปดเจ็ดนี่เนาะ
ค่ะ
แล้วเก้าเจ็ดบ่ห้องสามเทื่อเศร้าเลย
ก็เจ็ดมาอีกแล้ว
เก้าเจ็ด
มา
เก้า
ว่า
อีแล้วห่วย
เจ็ดเก้า
คือสีมาดู
มันสิออกเจ็ดเก่า
เจ็ด
แต่นอบัดนี้เนาะ
บ่บาดเถอะ
สามเทือว่าสั่นท่านผู้
คือสีมาดูแต่นอ
เออ
ชม
บัดนี้เนาะเอฟซี
โอ้ย
คุณยายว่าเก้าเจ็ดห้องอีกแล้วสามเทือแค่นั้นแม่นบ่
ครับ
สามเทื่อ
กับปัวตัวนี้สำคัญตัวนี้
ห้องมือใด
เมื่อคืนนี่ทีละ
ขึ้น
เมื่อคืน
สามทุ่มแม่เบิ่ง
สดสด
นี่
ข่าวเออ
หอนๆเลย
ล่าสุดเลยเนาะ
ครับ
เออมึงบ่มีไผหูดอกม่วนนี่เพราะยังแค่ก็แล้วหูหนวกแล้วบ่ได้ยิน
ค่ะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่บ่าวทองพูน
ครับ
แปดวันที่แปด
วันนี้วันที่แปดครับวันที่แปด
วันที่แปดเนาะค่ะเมื่อคืนนี่คืนของวันที่เจ็ดเนาะ
ครับ
เออ
ห้องเช้าวันที่แปดค่ะเช้านี้กับบ่าวทองพูนมาตามคุณแม่เนาะ
เอาห้องอีเบิ้งเขาว่าห้องเอียงหูฟังเนาะห้องบนตัดผมนั่นล่ะบนหน้าบ้านไม่ใหญ่ล่ะ
ค่ะ
ก็เจ็ดก็เจ็ดห้องอีเบิ้งเขาจะออกหรืออันแปดเจ็ดบอกเขาว่าเพิ่นก็บ่ห้องเก้าเจ็ดสามเถื่อเศร้าเลยโอ้เขาว่ามันสิออกตัวเก่าแท้เขาว่า
อืม
ครับ
บ่แน่ค่ะ
บ่แน่นอนเด้
ค่ะบ่แน่ค่ะ
เออ
ครับ
แล้วคุณยายฝันนี่ ฝันมื้อใดเพราะว่ามี เอฟ ซี เนาะค่ะ เพิ่นอยากฮู้มื้อค่ะ
พันมาได้บ่
ค่ะ วันที่เท่าใดมื้อใดเนาะค่ะ
มือเลขออกเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
วันที่สองครับ
เลขออกวันที่สองค่ะ คุณยาย
เลขวันที่สอง
พันวันที่สี่
วันที่สี่
ฝันวันที่สี่เนาะค่ะ
เออ เออวันที่สี่
ค่ะก็จังไปเบิ่งเนาะวันที่สี่ตรงกับวันหยัง
เออ
ครับ
ค่ะ
วันที่สี่พันนั่น
อันนี้แอดก็ถามให้ค่ะ เอฟซีเพิ่นถามมาเนาะค่ะ
บามี มาทวนมาทวนตัวเลขของคุณแม่จักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะมาทวนความฝันเผื่อ เอฟ ซี มาอย่างเอาเนียนๆนะคุณแม่คุณแม่ให้คลิปนี้คุณแม่ให้เท่าไหร่
น้อยก็ย้อนหนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่เนาะครับเนาะหนึ่งสี่สี่คุณแม่ให้มาเป็นตัวเลขหนึ่งสี่สี่กับเก้าเจ็ดนี่บอกคุณแม่
เออ สี่ก็ได้ เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดกับกับโกห้องบอกเนาะ
กับแก่เด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ครับเพื่อไว้
ไม่ได้พันดอกนี่กับแก่ห้อง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากตีเพิ่มเติมก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะแต่ในความฝันคุณแม่เพิ่นก็มาบอกสู่ฟังแล้วฝันว่าได้อุ้มเด็กหน่อยเด็กหน่อยสองคนมานั่งอยู่ทั้งตักแล้วก็เอามือกอดเอาแม่นบ่คุณแม่อุ้มเอา
ได้นี่ เออกอดเอาทั้งสอง
ค่ะ
ผู้หญิงไหน
อืมครับ แม่น
นุ่งสินสีเดียวกันซ้ำนุ่งกระโปรงนั่น
ค่ะ
ไกลท่านผู้ชมมันตีซอยกันเนาะครับเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ตีตัวเลขแตกต่างกันเพิ่นจะตีเป็นตัวใดก็ให้เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นแนวทางเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ
อายุคุณแม่จักปีเนาะครับถามเพื่อไว้
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าปีบ้านเลขที่
ปีนางเจ็ดสิบแล้วหนึ่ง
บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่เนาะครับเนาะ
หนึ่งสองสี่
ฝากไว้ครับผม
หกเก้าก็แน่นอนเด้
ค่ะ
ครับ
อออกกับแก่
ค่ะ
ครับ
แก่กับเจ็ด
ครับ
<laughs> โอ้ยเพื่อนเพื่อนอายุแม่ก็เป็นเด้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าฝันเกี่ยวกับตัวคุณแม่เองเนาะครับเนาะครับขอ
ห่วย
เด็ก
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณที่มาก
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายไล่ค่ะ
คุณแม่ครับขอบคุณครับ
ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ คุณยายเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าอยู่เฮือนเพิ่นนี่จัด คือจังจัดงานมีหมอลำมานี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มีเด็กน้อยแลนมาเพิ่นว่ามานั่งตักเพิ่นสองคนเพิ่นว่า แล้วคุณยายเพิ่นก็กอดเอาเพิ่นว่าค่ะ กอดนั่งตักเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นมา เพิ่นก็มานั่งอยู่เฮือนเนาะค่ะ อันนี้เรื่องจริงเพิ่นว่า กับแก่ฮ้องบอกเลขเพิ่นอีกแล้วเพิ่นว่าค่ะ ฮ้องบอกเลขเพิ่นเลขสองตัวเพิ่นว่าค่ะเลขตัวนั้นก็คือเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะค่ะ เป็นเลขที่ ตุ๊กแกฮ้องบอกค่ะ ค่ะ คุณยายเพิ่นก็ได้แนวทางมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ แนวทางของคุณยายในงวดนี้ก็คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ เด็กน้อยน้ำหนึ่งเพิ่นว่า แล้วก็เด็กน้อยผู้หญิงนี่สองคนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งสี่สี่เนาะค่ะ แล้วก็เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนี่เป็นเลข ตุ๊กแกนะคะหรือว่ากับแก่เนาะค่ะ กับแก่หรือว่าตุ๊กแกฮ้องสามเทือเพิ่นว่าฮ้องเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วก็เงียบไปเลยเพิ่นว่าค่ะ ค่ะก็เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายไล่เนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ